อีกหนึ่งงานนะจ๊ะ หายแน่ ซึมเศร้า การบรรเทา มาเล่นลูกโป่งกับไหมพรมกับเราเธอ โอเค งานของอีแม่จะวุ่นวายอยู่กับลูกโป่งนะ ตอนแรกก็ลูกโป่งมาพันกาวก่อน จากนั้นก็ทำลูกโป่ง ทำกาวให้ออกจากลูกโป่งนะคะ เดี๋ยวเลือกอันที่สวยๆก่อน อุ้ยแม่กูร่วงแล้วค่ะ แม่กูร่วงแล้วค่ะ ตกแต่งสถานที่นะคะสำหรับคริสต์มาสนะคะ แล้วก็จะทำประมาณนี้แหละ แล้วก็ใส่ไฟค่ะ มื้อเช้าก็มาเอาลูกโป่งออกจากอันนี้นะคะ ยุบลูกโป่งออกให้มันเหลือแต่ตัวนี้ แล้วเราก็จะใส่ไฟนะคะ ติดไฟให้สวย งานแบบนี้เป็นงานแม่น้อยมักเนาะ บางส่วนก็จะออกไปทำงานข้างนอก เพื่อตกแต่งสถานที่ บางส่วนก็ยังอยู่ในครัวค่ะ เตรียมอาหารของมื้อต่อไปนะคะ ในเฮ็ดงานที่เฮามักนะ งานแบบจั่งซี้เป็นงานเฮามักนำเนาะ พักผ่อนสมองแล้วก็คลายสมองเฮาพร้อมนะจ๊ะ หัวหน้าก็เลือกใส่ถืกคน เขาก็เห็นข้อยมักงานประดิษฐ์ประดอยนี่แหละ เจ้าออก เจ้าดีไซน์ไปเลยนะ เจ้าอยากใส่แบบไหนก็ดีไซน์ไปเลย เธอดีไซน์เอาเอง แม่น้อยก็จะเอาขึ้นมาในสายนำนะคะ เขากำลังกะความยาวมันอยู่ค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยเฮ็ดเสร็จค่อยมาเบิ่งนะจ๊ะ นักประดิษฐ์อย่างสัน ก็สรรสร้างออกมาสวยอยู่นะเธอ ใส่ถ่านค่ะ มันยังบ่เสร็จค่ะ มันต้องไปซื้อไฟมาเพิ่ม ไฟมันซื้อมาหน่อย รอหัวหน้าไปซื้อไฟมาเพิ่มนะคะ ทำได้แค่สี่อัน เดี๋ยวเราจะเช็คไฟ แล้วก็ใส่ถ่านไว้เลยจ้ะ นี่ สวยอะไซเธอ ชุดการเธอก็โอได้โอเคอยู่นะงานนี้ แม่น้อยได้รับหมวกเพิ่มอยู่นะมื้อเช้านี้ หมวกคนละสองใบค่ะ หมวกหน้าหนาวกับหมวกหน้าร้อนนะคะ เดี๋ยวหัวหน้าสิเอาถุงมือมาให้อีก ถุงมือแม่น้อยยังบ่ได้เบิกมื้อเช้า แม่น้อยลงมาเฮ็ดงานก่อน โอ้ ติด อีกอันนึงอยู่ไหนนี่ มันเป็นนำสีอันนั้นนำเด้ค่ะ สีฟุตบอลนำเด้ ตัวนี้ที่มันหลุดนะ แล้วก็ตัวแรกนะ เจ้าอย่ามาฮ้องงิกๆ อยู่แถวนี้นะ อยู่คนเดียวนะจ๊ะ ห้องนี้น่ะ อยู่ห้องดนตรีนะนี่ มึงอย่ามางิกๆ งักๆ นะ โอ้ แม่น้อยติดบ่ดี มันก็เลยหลุด เดี๋ยวแม่น้อยติดดีๆ ก่อน ถ้าเขาติดบ่ดีมันหนักค่ะ ตรงอัน เนี่ย ตรงนี้ มันหนักตรงนี้ค่ะ มันต้องติดแน่นๆ นะ ชุติการ ถ้ามันติดไม่แน่นแล้วมันก็จะหลุด แล้วมันก็จะไปถ่วงเอาตัวอื่นหลุดไปด้วยนะ เนี่ย ต้นคริสต์มาสแม่น้อยก็เฮ็ดเสร็จแล้วนะคะ เฮ็ดซอยกัน แต่ว่าแม่น้อยก็ประดับประดาเนาะ งานแบบนี้เป็นงานคลายเครียดพี่น้อง ต้องเฮ็ดอยู่ผู้เดียว หัวหน้าถามเอาหมู่บ่ บ่ ขอฉันเฮ็ดผู้เดียวได้บ่ No, fin.
Ja, fin. Ja, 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 du är duktig.
Men varför de inte går här? Duktig varför? Men de går inte än.
Ah, du är duktig att du fixar.
Säkert?
Bra.
No.
Bra jobbat.
Duktig jag är.
<laughs> Ja.
โห ว่ามันคือเก่งแท้ว่าซั่น
Mm.
เออ ว่าได้
Sakta, sakta.
Måste ta, hålla upp den. Så. Ser du någonstans? Mörkt.
Mörkt.
มันมืด มันบ่เห็นหง เย้ ฮัลโหล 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 ฮัลโหล